ใบหน้ามันจูคิง ดูดุร้ายดุเดือดดุดันด้วย blush อ่อนๆ ปาดครีม base เพิ่มความอหังการของสัตว์ป่า จัด orange เสริมบารมีราชาแห่งสัตว์ร้าย เสริม brown เพิ่มความเป็นลูกผู้ชายตัวจริง แผงคองามสวยๆ ให้มันสง่าฟูฟ่องด้วย light ochre อีกเฉดก็ละเลง orange ให้เปรี้ยวจี๊ดถมสีเพิ่มความดุดันด้วย brown ลายใช้สี lilac แบบง่ายๆ ขนสัตว์เงาสวยด้วย gold กางเกงหนังสดด้วย Van Dyke Brown blend อีกขั้นให้เนียนใช้ gold ลงเงาสีดำสด เพิ่มความแข็งแกร่ง Lion Claw กรงเล็บสิงห์แววตาเดือดด้วย Cerulean Blue ขนราชสีห์งามสง่าด้วย yellow ใช้ gold ปาดคำรามให้งามสง่าดุจเจ้าป่า ละเลง lemon yellow ให้กระจายบารมี เสริมความเทพ เบเบลดเงา metallic ปิ๊งด้วย blue gray ระบายสีดำให้ Lion Claw แข็งแกร่งยิ่งกว่าที่เป็นโอ้ยโคตรทรงพลัง